น้องกินข้าวนำมุกจ้า แจ่วกุ้ง กุ้งเอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วเอามาตำ เฮ็ดคือจั่งแจ่วปลานี่ล่ะจ้า มุกอยากกิน แล้วก็มีผักกาดตีนหมี อันนี้สิเป็นยอดคะน้าลวก มีดอกพร้อม ตัดเป็นชิ้นเป็นส่วนมาเรียบร้อย มีมะเขือ อันนี้ขาดบ่ได้ก็คือส้มผักบัวจ้า ส้มผักบัว เพิ่นก็สิถามผักบัวคือหยัง ผักบัวคือต้นหอมจ้า ลางคนเพิ่นบ่รู้จักเนาะ น้ำลายแตกแล้ว เว้าไปก็น้ำลายแตก แซ่บ พริกสด แซ่บ ถูกใจแฮง บ่ายแก่ๆ กินส้มบักม่วง ซื้อมาสองหน่วย มีแต่แนวแซ่บๆ ส้มผักมัก สงสัยมีคนอยากกินนำ ย่อยปก ยางอ่อน ยางกรอบ จักหน่อยไปล้างรถก็พอ อยู่หน้าบ้าน อันนี้ก้านผักกาดตีนหมี่ ลวกแล้วก็ยังมีความหินอยู่จ้ะนี่ หินๆ นี่กินกับแจ่วแซ่บ คิดถึงดอกมะละกอ อยู่นี่บ่มี ว่าสิไปถามแม่ค้าร้านผักอยู่ มื้อเจ้ามีบ่เนาะ เอามาขายให้แหน่ อยากกิน <laughs> ลืมสุดเทื่อ ฟ้าวกินก่อนฝนสิตกเด้อจ้าพี่น้อง อึมครึม เจ้าเห็นบ่ มืดตึ๊บ คันหน้าขาวนี่แสดงว่ามีแดด คันหน้าแหล่นี่แสดงว่าแดดหนี ลมพัด เย็นไวๆ หน่วยนี้บ่สมบูรณ์ มาแล้ว ฝาแฝด เลยย่าคารี่ เลยย่าคารี่ เอาข้าวเหนียวไหมลูก ฮัลโหล เซฮัลโหลยายๆ
Hello.
อ่ะ
I'm hot. Which is sorry, but I didn't get some.
ตุ๊กตาหน่อย พูดภาษาไทยได้ไหมคะ นิดหน่อย พูดสิลูก นิดหน่อย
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 พูดสวัสดีค่ะได้ไหม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
Kylie.
หนูชื่อ
Ria.
เก่งมาก ตอนนี้บ้านป่วนนะจ๊ะ ขันป่วนนี่จะเสียงดัง กินข้าวเหนียว
This is so great, but Mommy don't even know how to do split wrong. Split wrong. Mom don't even know.
ใช่ไหม
Look at that.
ควันชี
Now tell me what that is.
ผักคะน้า ผักคะน้า
Is it cucumber?
ลองกัดดู
I don't care what.
เอาลองกัดดูสิ
No.
เอาจากสียานอย่างเนาะ เอานี่
I knew it! The cucumber see!
โอ้เนาะบ่รู้จักของแซ่บ บ่รู้จักของแซ่บ ไม่ฉันแซ่บคนเดียว
But Mom, she wants to be a daddy.
แซ่บ อ๋อ อ๋อ
<laughs>
พริก
When Mom said we had to eat the grandma.
พริก คิดถึงยายไหมลูก คิดถึงยายไหม คิดถึงยายบอกสิ
คิดถึงยาย
คิดถึงยาย
คิดถึงยายคิดถึงยาย
คิดถึง Good girl.
คิดถึงยาย คิดถึงยาย
จับหลาย
คิดถึงยายคิดถึงยาย
เอาไหม
คิดถึงยาย Is it upset with the cat?
พากันกินข้าวแล้ว
Yeah. We had the Play-Doh. We just left 10 minutes ago. Did we?
แต่รู้ไหมว่าข้าวเหนียว
<laughs>
ข้าวเหนียวกินได้เบิดเมื่อ กินเป็นขนม ชอบสุดคือข้าวก่ำ คารี่ชอบข้าวสีดำ ข้าวก่ำ แจ่วมันสิย่อยใส่คนละบาดนี่
Special food. I don't want Play-Doh. You said this was the Play-Doh. <laughs> Why do I eat Play-Doh?
หืม
Did I?
กินไปกินมาฉันก็สิอิ่มแล้วเด้ เบิ่งสีผิวคนละสีเลยนะ ลูกฝรั่ง ลูกครึ่ง ประมาณนี้ คันได้ผัวสีผิวเดียวกันก็ดำปึ๊ด เจ้าบ่บอกหยัง หรือยาน้อย
Tomato and rice. Tomato and rice.
อิ่มแล้วพี่น้อง สิไปแล้วจ้ะ คาเรียก ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ พูดสิ
How he's yours.
ติดอะไร
สวัสดีค่ะ
ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ